เอาพาไปเที่ยวที่ของจังหวัดอุดรธานีบ้าง
ครับ
ครับ
โดยทางจังหวัดนะฮะได้จัดงานฮักอุดรออนซอนของดีทั่วไทยนะครับ เพิ่มช่องทางการตลาดเชื่อมโยงกิจกรรมจำหน่ายโอท็อปให้กับการท่องเที่ยวครับ ที่เวทีกลางสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะครับ นายณัฐพงษ์คำวงปินรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เปิดงานฮักอุดรออนซอนของดีทั่วไทย ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมถึง สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวม เก้า วันแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิตและผู้ประกอบการโอท็อปในจังหวัดอุดรธานี เชื่อมโยงกิจกรรมจำหน่ายสินค้าโอท็อปนะฮะกับการท่องเที่ยว โดยดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมและซื้อสินค้าท้องถิ่นนะครับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานี และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับ ส่งเสริมความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่น และสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนในภาคเศรษฐกิจ และสังคมของภูมิภาคนะครับ ในงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์จากทั่วประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บูธ การเปิดปฏิบัติการ ขออภัยฮะ การเปิดปฏิบัติการคิกออฟเขียงเนื้อนะฮะ
ครับ
ครับ
กองทุนหมู่บ้านจังหวัดอุดรธานี การประกวดร้องเพลงลูกทุ่งนะครับของผู้นำองค์กร เครือข่ายงานพัฒนาชุมชน การประกวดการออกแบบตัดเย็บเสื้อผ้า ขออภัยฮะ การออกแบบตัดเย็บผ้าขาวม้า และการแสดงแฟชั่นโชว์ การออกแบบและการตัดเย็บนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองครับ
ครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ยังสามารถไปเดินเที่ยวได้อีกหนึ่งวันนะครับคุณผู้ชม
อืม
ครับ
ก่อนที่จะเสร็จสิ้นงานในวันนี้นะครับ
ครับ